เข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้จบคลิปนะคะมีเทคนิคตลอด ทุกช่วงคลิปนะคะ กราบสวัสดีพี่ๆนะคะพบกับเจ๊น้ำพารวยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้ำนำสูตรแล้วก็แนวทางดีๆมาฝากพี่ๆนะคะตัวนี้ก็เป็นเพจนะคะเพจเจ๊น้ำพารวยมีเพจนี้เพจเดียวนะคะพี่ๆก็ไปกดติดตามได้เลยนะคะน้ำจะลงแนวทางไว้ให้นะคะ วันนี้นะคะมากับสูตร ปรักนะคะ ไม่ใช่ปากสีวิน6ตัวนะคะทุนแค่36บาทต่อรอบนะคะ ใช้ผลของค่ายไลท์นะคะหรือว่าค่ายทองนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ วินนะคะวันวิน6ตัวเนาะ วิน6ตัวนะคะทุนแค่36บาทนะคะสายทุนน้อยต้องชอบแน่นอนนะคะก่อนใช้นะคะก็เทสก่อน 3-4 รอบค่อยนำไปเล่นนะคะสูตรแต่ละสูตรนะคะไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะแต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจคลิปนะคะเราก็มีกลุ่มนะคะมีกลุ่มแนวทางนะคะวางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะไม่ได้มีแค่น้ำคนเดียวนะคะมีแอดมินเก่งๆนะคะคอยมาวางให้วนเวียนกันไปนะคะ ตัวหนังสือเล็กเหรอ ตัวหนังสือเล็กไหมพี่ๆน้ำก็ว่าน้ำเขียนตัวใหญ่อยู่นะ เริ่มนะคะรอบที่52นะคะรอบที่52เนาะ52คือ45529นะคะรอบ52นะคะ455นะคะ29โอ้ลืมเขียนรอบแรกเดี๋ยวเขียนตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าขยับให้นะคะ สูตรง่ายๆเลยนะคะวันนี้พี่ๆก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อย่างที่บอกทุกคลิปนะคะก่อนใช้นะคะเทสก่อน 3-4 รอบค่อยนำไปเล่นนะคะพี่ๆนะ วิธีก็คือใช้นะคะ100บวกกับ หน่วยนะคะร่างนะคะผลนะคะก็คือนะคะ13นะคะ13 13นำมาลบกับ1นะคะลบ1นี่คือเลขคงที่นะคะก็จะเป็น2 3 4นะคะ5 6 7นะคะ เรามาดูผลรอบที่53นะคะ53วินร่างนะคะรอบ53นะคะผลก็คือ1 2 1 7 5นะคะ รอบนี้เป็นยังไงเข้านะคะน้องเล่นเลยนะคะน้องเล่นใหม่ๆสดๆแล้วมันเข้าดีน้องก็เลยนำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ถัดไปนะคะก็คือ1บวกกับ5นะคะเป็น6เนาะ6ลบ1คงที่นะคะก็จะเป็น5 6 7 8 9 0นะคะผลรอบที่54ก็คือ2 1 3 9 9นะคะ เข้าไม่เอ่ยเข้านะคะและที่สำคัญทุกครั้งที่เล่นอย่าลืมติดเบิ้ลไปด้วยนะคะ โอเค ถัดไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะใช้นะคะ100บวกกับ หน่วยล่างนะคะ100บวกกับหน่วยล่างนะคะเป็น11เนาะ11นะคะลบ1คงที่นะคะก็จะเป็น0นะคะแต่น้ำไม่เอานะคะถ้าเจอ0เราไม่เล่นนะคะเราจะนับไป1 2 3 4 5 6เหมือนเดิมนะคะลบแล้วมันเป็นเลขหน่วยมันเป็นเลข0นะคะเราไม่เอาแล้วก็นับเพิ่มไปนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะตัวนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะเทคนิคหนึ่งที่พี่ๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ รอบที่55นะคะผลที่ออกคือ3 4 7นะคะ2 6นะคะเรามาดูนะคะว่าเข้าหรือเปล่าเอ่ย รอบนี้เข้านะคะ2 6เนาะ ถัดไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ3บวกกับ6นะคะ เป็น9นะคะ9ลบ1นะคะเป็น8เนาะ8นะคะ6 7 8 9ลบ1นะคะก็จะเป็น8 9 0 1 2 3เรามาดูผลรอบที่56นะคะรอบที่56ก็คือ8 4 3นะคะ90นะ8 4 3 9 0รอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะ ถ้ามันไม่ชัดนะคะพี่ๆก็ฟังเสียงน้ำเอาก็ได้เนาะแต่ว่าน้ำคิดว่าน้ำเขียนตัวใหญ่สุดแล้วนะ ถัดไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ100บวกกับ หน่วยล่างเป็น8 8เป็นลบ1เป็น7นะคะ8 9 10 11 12รอบที่57นี้นะคะผลที่ออกคือ8 1 3 7 1เข้าไหม วินล่างเข้านะคะ7 1ทำไมขยับจังเลยเนี่ยมาทำไมมันคึกตักตัก อะไรคือดึกตักตักถัดไปเนาะ100นะคะ100บวกกับ1นะคะ1ก็คือ ล่างเนาะเป็น9นะคะลบ1นะคะเหลือ8 8 9 10 11 12 13นะคะรอบที่58นี้นะคะ รอบที่58นี้ผลที่ออกคือ0นะคะ3 6 1 6นะคะ รอบนี้ไม่เข้านะคะหลุดไม่เป็นไรนะคะหลุด ก็ติ๊กไว้นะคะหลุด1รอบนะคะการหลุด1รอบไม่เป็นไรนะคะแต่อย่าหลุดเกิน3รอบถ้าหลุดเกิน3รอบให้หยุดพักก่อนนะคะแล้วกลับไปดูสูตรเก่านำมาเล่นได้นะถัดไปจ้า0บวกกับ6นะคะเป็น6เนาะลบ1นะคะเป็น5 5 6 7 8 9 10นะคะ มาดูผลรอบ59นะคะ 7 3 4นะคะ75นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ75นะคะร่างเนาะ75เข้านะคะ สูตรแต่ละสูตรสามารถเอาไปดัดแปลงนะคะเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นออกเผื่อออกวินบนอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเทสสูตรลองดูเลยนะคะ ว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ7บวก5เป็น12นะคะ12ลบ1นะคะเป็น11 11 12 13 14 15 16นะผลรอบที่60คือ1 4 9 1 1รอบนี้ก็เข้ากันนะคะ1 1ถัดไปนะคะ1บวก1นะคะเป็น2 2ลบ1นะคะเหลือ1 2 3 4 5 6นะคะผลรอบที่61คืออะไรเอ่ย103นะคะ4 5เข้าไหมจ๊ะเข้านะ4 5โอเค4 5เข้านะคะถัดไป นะคะใช้100บวกกับ ร่างนะคะ100บวกกับปักหน่วยล่างนะคะ บวกกับ5 4นะคะเป็น6นะคะ6ลบ1นะคะเหลือ5นะคะ5 6 7 8 9 10นะคะเรามาดูผลรอบที่62นะคะรอบที่62นะคะ ผลที่ออกนะคะ62 4 9 9 9 7เป็นยังไงรอบนี้ก็เข้านะคะ97นะคะถัดไป4บวกกับ7นะคะ4 4บวก7เป็นเท่าไหร่เป็น11นะคะ7 8 9 10 11เนาะนะเห็นไหมถูกนะคะลบ1ถ้าเจอ0แบบนี้ ไม่เอานะคะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6นะคะ เรามาดูรอบที่63นะคะผลที่ออกคือ4 4 3 8 6รอบนี้ก็หลุดไปนะคะหลุดไปไม่เป็นไรนะคะหลุดไปทบไปมันยังไม่เกิน3รอบเราก็มารุ้นทบกับรอบนี้นะคะ4บวก6นะคะ4บวก6นะคะ เป็น10ลบ1นะคะเป็น9นะคะ9 10 11 12 13 14นะคะเรามาดูผลรอบที่64นะคะทบนะคะทบนะ4 4 7นะคะ1 2เข้าไหมเอ่ยรอบนี้เข้านะคะ1 2เนาะถัดไปนะคะ4บวกนะคะ2 4บวก2เป็น6 6ลบ1เป็น5 6 7 8 9 10นะคะผลรอบที่65เนี้ยนะคะดูสิมันออกอะไร009นะคะ8 1 8 8 0 0 9 8 8นะคะ ตัวนี้เข้าไหมเอ่ยเข้านะคะ โอเค ทบเข้ามา2รอบแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นสูตรนะคะวิน6ตัวนะคะพี่ๆก็ลองเอาไปเทสไปใช้ดูนะคะส่วนใครนะคะ อยากให้น้ำสับวินให้ดูนะคะเดี๋ยวนะดูย้อนหลังกับคลิปเดิมได้เลยนะคะสูตรจับวินนะคะน้ำเคยสอนไว้แล้วกับคลิปก่อนหน้านี้นะคะวิธีการเล่นนะคะวิน6ตัวนะคะวิน6ตัววินล่างเนาะ วินล่าง6ตัวนะคะก็คือกด2ตัว ล่างนะคะ กดกลับนะวิธีการเล่นนะคะ เนาะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่พี่ๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะน่าจะเห็นการชัดขึ้นเยอะอยู่เนาะกับตัวหนังสือนะคะเพราะน้ำก็เขียนตัวหนังสือใหญ่ขึ้นเยอะอยู่เลยนะคะ พี่ๆก็ลองเอาไปเทสเอาไปใช้ดูนะคะไม่เข้าใจคอมเมนต์ไปได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะหรือเข้าไปพูดคุย แลกเปลี่ยนได้เลยนะคะในเพจเจ๊น้ำพารวยนะคะก็ทักไปพูดคุยได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วเดี๋ยวหาคลิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากพี่ๆอีกนะคะสวัสดีค่ะ